แล้วก็ไอ้นี่ไงทุกอย่างเลยอะได้ทุกอย่างเลยปะ ได้ทุกอย่างที่เป็นของรางวัลเล็กอะที่รองแก้วแผ่นรองเมาส์
คือแม่ง อยู่ก็อยู่นานนะเนี่ยเรียนครบรอบ
พวงกุญแจ
เฮ้ย เฮ้ย มาดิพี่ขออนุญาตตีเทนนิสหน่อยเล่นไงอะ มุมนี้เปล่าตะโกนดิ เฮ้ยมาดิมาดิมาดิไหนอะตีไงอะ ตีไงอะ อ๋อพีเอ็กเซิร์ฟมาดิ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 แอดแอดแอด เล่นไงวะ เอ้ยเอาใหม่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 งงอยู่งงอยู่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ มาตีตัวไหนอะ อันแน่ไม่โอ้โหแม่งไม่ได้ว่ะเดี๋ยวใหม่ดิเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ เอาใหม่เอาใหม่มาเร็ว มาเสิร์ฟดิเสิร์ฟดิ ของจริงจะพี่ไปเสิร์ฟเรา มันตีไงอะพี่เอ็ม
บอยเสิร์ฟบอยเสิร์ฟ
เอ้าเหรอไหนอะผมไม่เอ้าเหรอ
ในวงในวงในวง
ใช่มันเสิร์ฟไงอะมันเสิร์ฟไงอะ
โอ้โหไม่เป็นไม่ได้บอย เออ ร้องดิร้องร้องร้องดิ
นี่ไง
กด E ก่อนกด E E E
อ๋อ เสิร์ฟ
ตอนคลิกอะให้กดบังคับทิศทางเลยนะ
ปักโดนแน่พี่เอ็กโดนแน่
โอ้โห
พี่
เฮ้ยเฮ้ย
ฟ
เสิร์ฟผิดฝั่ง
เฮ้ยเฮ้ยออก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 อันนี้ออกจริงพี่เอ็กพี่เอ็ก
อเสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟ ไม่เสิร์ฟ fail มึงเสิร์ฟ fail ต้องเสิร์ฟตรงข้ามคอร์ตต้องเสิร์ฟไปฝั่ง
เอาเหรอ
เสิร์ฟผิดฝั่ง
นี้
เอาเหรอเออ
เออนี่โอ้โห
ต้องกด A ด้วย A ให้มันไปทางซ้าย
เล่นเทนนิสเป็นปะเนี่ย
โทษทีเคยเล่นแต่แบตอะดิไอ้เหี้ยมันทำไมมันต้อง
ผิดคอร์ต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 
หันทางไหนอะ มันต้องหันทางไหนอะ
เตียลงไปเตียลงไปนะเตียลง
ใครเสิร์ฟพีเอ็กเสิร์ฟพีเอ็กต้องเสิร์ฟมา เฮ้ยมันอยู่นะแต่แค่วันเล่นไม่เป็นแค่นั้นเอง อ้าวอ้าว มาดิ
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่เออเออโอ้โห
มาดิโอ้แม่งติดเซตอะ
ได้อยู่ได้อยู่
มันเล่นไม่ยังไม่ช่ำพี่เอ็กพี่ใจเย็นดี อ้าว <laughs> เฮ้ยเสิร์ฟไงวะ
โหแล้วหลอดแค่นั้น
มันต้องรอให้เต็มหลอดเหรอพี่เอ็มหรือไงอะ
ก็ความแรงไง
เราต้องกดค้างปะ
แรงสุดก็นี่ไงก็แรงสุดอะ
เฮ้ยแรงจัดอันนี้แรงจริง เฮ้ยจะโอ้โห
โอ้โห แพ้คนแก่ได้ไงวะเนี่ยมึงแพ้คนแก่ได้ไงเนี่ย
นั่นน่ะดิ เฮ้ยลุงเสิร์ฟลุงเสิร์ฟ เนี่ยมันติดเซตอะมันต้องเล่นยังไงอะ หรือต้องขยับมุมกล้องเอาเหรอสัตว์เอ้ย ปรับมุมมองก่อน ฟาวปะเนี่ยฟาว มาดิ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  มันต้องเสิร์ฟไว้ให้สูงๆวะพี่เอ็กบอกทีดิ
ก็สีแดงอะมันจะแรง
ลองเอ็กมาเทสมาข้างหลัง
เนี่ยมันต้องอย่างเงี้ยเวลาเล่นลูกอย่างเงี้ยมันต้องเล่นไงวะ
โอ้
เอา
นี่มึงต้องจะเสิร์ฟมึงต้องมาเส้นนี้มึงต้องมาเส้นริมนี้เอามึงเสิร์ฟ
อันนี้คือออกเส้นไหนพี่ เส้นกลางเนี่ยนะเส้นกลางเนี่ยนะ
เออแล้วมึงก็พอมึงตีแล้วอ่ะมึงบังคับให้มันไปทางซ้าย
แม่งฟาว ฝึกก่อนอาจจะไม่ชินอาจจะไม่ชินเฉยๆนี่ไงมาดิ มาดิมาดิ เย้ กูเท่เลยอ่ะ นี่มาดิมาดิควบคุมทิศทางเป็นละ โอ้ย
จอกไอ้สัส
แป๊บนึงพี่ผมยังเอ้ยลุงผมยังไม่ช้ำ เอาตีไม่โดน
โง่กระจอก
มันตีไม่โดนนะลุง ลุงตีแบตแข่งกับผมปะล่ะ เอา
กระจอกไอ้ควาย
มันตีไม่โดนนะผมก็ตีแล้วมาดิมาดิมาดิ ฮะ เอา มาดิมาดิ มาดิ อ้าวก็เสิร์ฟ
เสิร์ฟดิไอ้โง่บอยเฮีย
เอ๊ะจะ มาดิมาดิ โอ้ยเฮ้ยผมชนะผมชนะผมชนะ ครับ อันนี้ฟาว ฟาว
เขาเสิร์ฟอีกฝั่งหนึ่งไอ้ควาย
ไม่ มันคุมทิศทางไม่ได้
มึงกดดีดิกดดีเวลามึงเสิร์ฟมามึงกดดีอ่ะเวลามึงอยู่ทางนี้มึงกดดีกด
ได้
A ดิไอ้โง่
พอหลอดหมดใช่ไหมพอหลอดมันหายไปแล้วกด A กับ D บังคับ
อ๋อผมก็กดพร้อมไงผมว่าบางทีมันไปบางทีมันไม่ไป เอา เอา โดนผมโดนผม ฮัจจะ เอ้ย
ควายควายควายเล่นเป็นป้าเหี้ยเล่นเป็นป้าโง่ จะมีชิงรางวัล100,000นะเนี่ยกับเทนนิสเนี่ย
เอาดีๆลุง นี่ไงผมเป็นแล้วผมเป็นแล้วแค่บอกขอแค่บอกอ้าว
อะไรมีแรงป้าไอ้เหี้ยเลิกชักว่าวก่อนเล่นเทนนิสได้สัตว์
กด W ตอนตีมันจะแรงถ้ากด
โอเคโอเคโอเคมา
มันจะหยอด
อ๋อกด W ตอนตีมันจะแรง แต่แรงไกลบ่พี่เอ็ก
กดตอนตีดิตีโดนแล้วกด W
มันตีไม่โดน
รีบก็รีบกดไปไหนล่ะ
ผมเห็นมันลงถึงพื้นแล้วไงผมก็เลยกด เนี่ยแม่งไม่ไปอีกแล้ว
ตีมาทางนี้ดิไอ้เหี้ย
กดค้างนะเวลาบังคับทิศทาง
นี่ไง
ไอ้นิกกี้มึงเสิร์ฟดีในวงอ่ะ
เร็วไปเร็ว
เขาเรียกว่า S เขาเรียกว่า S S
S จริง S จริงอันนี้ S จริง เนี่ย
เสิร์ฟใหม่เสิร์ฟใหม่
อ๋อมันต้องเสิร์ฟใหม่เหรอ บอกใครวะน่ะใครบอกต้องเสิร์ฟใหม่
แล้วมันเสิร์ฟยังไงอะพี่
อ้า เฮ้ย
ขึ้นสีแดงอ่ะให้ไปเสิร์ฟใหม่
ผมชนะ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 ผมเป็นแล้วผมเริ่มเป็นแล้วผมเริ่มมา
ออก
มีแบดมินตันเมื่อไหร่แล้วลุงโดนผมแน่ โอ้ยลุงตี
อะไรโง่ไอ้เหี้ยขาอ่อน
ลุงโหดเกินลุงโหดเกินโหดจริงอันนี้ลุงโหดจริงนักกีฬาทีมชาติละอันเนี้ย ไอ้ลูกใครเนี่ยลูกใครเนี่ยเข้ามาในสนามเนี่ย
โอ้ยเคียนี้เล่นโคตรกาก
ผมไม่เป็นผมไม่เคยเล่น
เฮ้ยต่อไปเดี๋ยวจะมีเตะบอลนะเว้ยเดี๋ยวจะมีสโมสรเว้ย
ไม่เอาเตะบอลอย่างนี้เลยลุงเตะแบบ ไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่ไม่มันจะเตะแบบจริงๆเลยไงเตะแล้วมีเซฟด้วย เดี๋ยวจะมีสโมสรที่กูบอกไง
เอาสโมสรเทนนิสก่อนไหมให้ดูทรงละ ออกเฉย
เดี๋ยวจะมีสโมสรจันทร์อังคารยูไนเต็ด
จันทร์อังคารยูไนเต็ดแล้ว เล่นยากอยู่ ไม่ทันเลยว่ะลูกมันแรงมาก
ไหว
ลุงตีเร็วเป็นนะลุงตีแรงเป็นนะตีแรงไงอะลุง
ไอ้บอยมึงเล่นโง่จังอะไอ้เหี้ย
ไม่ครับผมมันเห็นผมมันลูกถึงพื้นแล้วผมตีอะมันตีไม่โดนอะ เนี่ยมัน
อันนี้ออกไอ้ควายมึงตีเบาๆสิ
พอแรงแล้วมันก็แรงไป เฮ้ยผมชนะได้อยู่อันนี้น่าจะเห็นลูกออกอ๋อคือเส้นนี้คือออกเลยเหรอ มาดิมาดิ มาดิมาดิ โอ้ยหน่อยเดียว
เนี่ยนะเวลาจะตีอ่ะ
หน่อยเดียวหน่อยเดียวเท่านั้น โอ้โหผมแพ้แกไป8 เซตแล้วอะ มาดิ
ไม่รู้พี่แต่ก็มัน
ไอ้ข้ามอยู่ เย้ย
เฮ้ย เฮ้ย คนมานะพี่
มันไว้แต่มันนับแต้มงง
อ้าวมัน งงกับไอ้เนี่ยงงกับการนับแต้มแป๊บนึงอาจจะต้องแก้หรือเปล่าอันนี้ test มั้งเหมือนแค่ test แต่ดีมากอ่ะอันนี้คือดีมากใครเครียดจะจัดอ่ะ อยู่วันหนึ่งอยู่ในนี้ได้อ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวคนเล่นเป็นเขาเล่นกันคนเล่นเป็นเขาเล่นกันไอ้หนุ่ม เอา เขานำผมไป9 เซตแล้ว เขาเสิร์ฟติดเขาเสิร์ฟติดเขาเสิร์ฟติด
หมอไม่เสิร์ฟเนี่ย
อ่ะ ไม่โดนได้ไงวะ คนเล่นเป็นเขาเล่นกันน้อง พาราบอยอ่ะ เย็ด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 ก็ตึง ตึงจริงครับอันนี้ตึงจริงครับแชท มาเด็ นี่ต้องเล่นอย่างนี้ต้องเล่นอย่างนี้ นี่ต้องเล่นอย่างนี้
JK จันทร์อังคารพวกกู JK GTR พวกกู VAK กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน GTA จันทร์อังคารพวกกู JK GTR พวกกู VAK กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน GTA.